ทีนี้เราอาจจะมีการประดับตกแต่งเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับนักศึกษาก็อาจจะใส่พรมนี่นะฮะใส่พรม บริเวณ เตียงนะครับให้ดู เก๋ไก๋สไลเดอร์1 เมตร2 เมตร2 เมตร 40โดยประมาณนี่นะครับ นี่ให้มีเก๋ไก๋สไลเดอร์นะฮะใส่พรมไป ให้ดูกิ๊บเก๋มากยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของพรม นะครับนักศึกษาก็อาจจะใส่ สัญลักษณ์เข้าไป ปูพรมด้วยเลยนะครับ นี่นะครับใส่พรมไปนิดนึงนะครับ บริเวณหน้าห้องก็อาจจะมีในส่วนประดับอื่นๆนะครับก็อาจจะมี ในส่วนของกระถางต้นไม้นะครับ มีกระถางต้นไม้ ประดับอยู่ร่วมด้วย เอาละตอนนี้เราก็ได้เฟอร์นิเจอร์ครบถ้วนแล้วนะฮะเดี๋ยวต่อไปเราจะใส่ ลูกด้านกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะใส่ลูกด้านกันแล้วส่วนของลูกด้านเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเป็นการ ตัดลูกตัดนะครับไม่ต่างอะไรกับการตัดลูกตัดนะครับ เราจะตัดนะครับด้านนี้ หรือเรียกง่ายๆว่าก็คือการเอาผนังออกนั่นเองนะครับ เราเท่ากับเราจะตัด ส่วนนี้ แล้วมองเข้าไป เราจะเหมือนเป็นการตัด section ของห้องนอนเนี่ยแบบนี้แล้วมองเข้าไป ในส่วนของห้องนอนนะครับเวลาในแปลนเนี่ยนักศึกษาจะลงเส้นจริงเนี่ยนะครับ ส่วนที่เป็นผนังนะครับนักศึกษาก็ ลง ทึบเลย นะครับในส่วนที่เป็นผนังนะครับนักศึกษาก็ลงทึบเลย นะครับในส่วนที่เป็นผนังนะครับนักศึกษาลงทึบได้เลย นะครับในส่วนที่เป็นผนังนะ แล้วก็เว้นวอยส่วนที่เป็น เสาเอ็น นะครับในส่วนที่เป็นผนังนักศึกษาก็ลงทึบได้เลย ลงทึบในส่วนที่เป็นผนังได้เลย เว้นวอยส่วนที่เป็นเสาเอ็นโครงกบแล้วก็หน้าต่างเอาไว้ แบบนี้ นะครับต่อไปเราจะมาทำรูปด้านกันนะฮะเราต่อไปทำรูปด้านกันรูปด้าน เริ่มต้นเราก็ดึงระยะความสูงความกว้างนะดึงระยะความกว้างมาจากแปลน ดึงระยะความกว้างมาจากแปลนนะครับในรูปด้านเนี่ยเพื่อให้เราจะได้รู้ว่าหน้าตาของเฟอร์นิเจอร์หน้าตาเป็นอย่างไรรวมทั้งความสูงของเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้มีความสูงเท่าไหร่ด้วยนะครับเราดึงระยะความกว้างของแปลนลงมานะดึงระยะความกว้างของแปลนลงมา จากนั้นเราก็ใส่ระดับพื้นนะใส่ระดับพื้น ใส่ระดับพื้นต่อไปเราก็ใส่ระดับความสูงของฝ้าเพดาน ความสูงของฝ้าเพดานจำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราเรียนวิชากฎหมายกันไป นะครับที่เราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายไปความสูงจากพื้นถึงฝ้าเพดานเนี่ยนะครับของบ้านพักอาศัยเนี่ยไม่ควรต่ำกว่าเท่าไหร่ นะครับ ไม่ควรต่ำกว่าเท่าไหร่ นะครับไม่ควรต่ำกว่า2เมตร50เซนติเมตร นะครับไม่ควรต่ำกว่า2เมตร50เซนติเมตรหรือว่าถ้าเป็นระบบอากาศก็ไม่ควรต่ำกว่า2เมตร40เซนติเมตรนะครับอันนี้เราก็ใส่ไปที่2เมตร50เซนติเมตรเลยแล้วกัน นะครับวัดระดับความสูงขึ้นไปครับ เป็น2เมตร50เซนติเมตร 1 2 ตึ๊ก2เมตร50เซนติเมตร ได้ระดับฝ้าเพดานมาแล้ว นะครับได้ระดับฝ้าเพดานมาแล้วนะครับ ได้ระดับพื้นใส่ความหนาของพื้นนะครับความหนาของพื้นก็สัก10เซนติเมตร นะครับใส่ความหนาของพื้นสัก10เซนติเมตรนะครับแล้วก็ตรงบริเวณพื้นนักศึกษาอาจจะ ตกแต่งนิดหน่อยนะครับให้มีระดับของแนวคาน นะใส่ระดับแนวคานไว้สักนิดนึงเพื่อให้ ดูสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับใส่ตำแหน่งของแนวคานไว้สักนิดหนึ่งเพื่อให้ดูสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ ข้างบนตรงนี้นักศึกษาก็ ฝ้าเพดานนักศึกษาก็ใส่ แนวของโครงคร่าวฝ้าเพดาน นะใส่แนวของโครงคร่าวฝ้าเพดาน นะครับใส่แนวของโครงคร่าวฝ้าเพดาน วันนี้นะวันนี้ฝ้าเพดานของเราเนี่ยเอาเป็นแบบฝ้าเพดานแบบเรียบไปก่อน นะครับเอาแบบเรียบไปก่อนแล้วเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเราจะทดลองในการทำฝ้าเพดานแบบฝ้าเจาะนะครับเจาะฝ้าเพดานนะครับฝ้าหลุม นะวันนี้เราจะลองฝ้าเพดานแบบเรียบไปก่อนนะครับเอาละใส่โครงคร่าวฝ้าเพดานโครงคร่าวระยะคร่าวก็60เซนติเมตร60เซนติเมตรนะฮะ60เซนติเมตร ระยะคร่าว60เซนติเมตรไป ระยะคร่าวฝ้านะฮะ60เซนติเมตรไป นะครับ ความหนาของฝ้าเพดาน นะครับ ต่อไปในส่วนของลูกด้านนะครับ ในส่วนของลูกด้านนะฮะเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นเราก็ดึงระยะ ส่วนของผนังมาอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ดึงระยะในส่วนของ finishing ก่อนในส่วนที่เป็นส่วนประดับตกแต่งของตัวอาคารหลักก่อนนะครับอย่างนี้ก็คือส่วนของที่เป็นหน้าต่างก่อน นะส่วนที่เป็นหน้าต่างเนี่ยนะครับดึงระยะลงมานะหน้าต่างเราคงเอาเป็นแบบ standard นะครับก็คงไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนะครับความสูงจากพื้นจนถึงวงกบหน้าต่างนะครับวงกบหลังวงกบตัวล่างนะครับ90 เซนติเมตร นะครับมา วัดระยะทำความสูงระดับที่90 เซนติเมตร เพิ่มความสูงของวงกบตัวบน เอาเป็น2 เมตรแล้วกันนะครับความสูงของวงกบตัวบนนะครับ2 เมตรของวงกบตัวบนนะครับแล้วก็ใส่ความหนาของวงกบเข้าไปใส่ความหนาของวงกบเข้าไป ก็ได้ความสูงของวงกบตัวบนขึ้นมาครับ ปั๊บ แล้วก็ ปั๊บ ดึงระดับของวงกบมา ปั๊บ ได้วงกบมาแล้วนะครับต่อไปเราก็ดึง ระดับนะฮะ ดึงตำแหน่งจากแปลนลงมาใช้ นะฮะดึงตำแหน่งแปลนของวงกบนะฮะจากแปลนมาใช้มาใส่เลยชืด นะครับ ชืดนี่ดึงมาใส่เลยนะฮะดึงจากด้านบนลงมาเลยนะครับดึงจากด้านบนลงมาเลยดึงจากแปลนของเราเนี่ยลงมาเลยนะครับ ชืด ชืดนี่นะฮะ ชืด เราก็ได้ ตำแหน่งของ วงกบ แป๊บนี่ได้ตำแหน่งของวงกบมาเลยนะครับ ได้ตำแหน่งของวงกบมาเป็นที่เรียบร้อย
ไปไหนนะ ไปดิ อันนี้เหรอโอเคโอเค
มาใส่กรอบบานครับ ใส่กรอบบาน เอาแบบเรียบง่ายสุดๆเลยนะฮะเอาแบบเรียบง่ายสุดๆเลยนะฮะ ได้ตำแหน่งหน้าต่างมาเป็นที่เรียบร้อย นะครับเอาแบบเรียบง่ายสุดๆเลย นะครับ นะ